สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นุ้ยมีเรื่องแมงมุม แมงมุมแมงมุมมานำเสนอนะคะทุกคน แมงมุมที่เราเห็นนี่ก็คือ redbackspider หรือว่าที่คนไทยเราเขาเรียกว่าแมงมุมแม่หม้ายหลังแดง เป็นแมงมุมที่มีพิษนะคะ เป็นแมงมุมที่มีพิษ ย้ำอีกที เป็นแมงมุมที่มีพิษ แมงมุมชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศออสเตรเลีย ลักษณะตัว ตัวเมียของแมงมุมจะมีสีดำ ตูดเป็นทรงกลม มีแถบสีแดงชัดเจนอยู่บนอยู่ด้านบนอยู่บนหลังนั่นแหละค่ะอ่าแล้วก็มีขนาดลำตัวประมาณหนึ่งเซนติเมตรตัวใหญ่เหมือนกันนะหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยอ่าตัวผู้จะมีขนาดเล็กมากกว่าก็ประมาณอ่าอ่าครึ่งหนึ่งนะคะประมาณห้ามิลแล้วก็จะเป็นสีดำล้วนถ้าเป็นตัวผู้แมงมุมชนิดนี้ชอบอาศัยอยู่ใกล้กับผู้คน ก็อาจจะได้ยินข่าวว่าแมงมุมอ่ะชนิดนี้อ่ะทำกัดคนแล้วก็ทำให้คนเสียชีวิตอยู่บ่อยๆค่ะ แมงมุมแม่หม้ายหลังแดง เป็นแมงมุมที่ขึ้นชื่อในเรื่องมีพิษที่มีความร้ายแรงโดยพิษของมันอาจทำให้คนเสียชีวิตได้ และแมงมุมชนิดนี้มีเส้นใยที่แข็งแรงมาก เหนียว แข็งแกร่ง สามารถดักจับสัตว์ต่างๆได้มากมาย คนที่ถูกแมงมุมชนิดนี้กัดถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ดีและถูกวิธีก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะทุกคน เด็กๆนักเรียนที่นี่คุณครูและพ่อแม่ผู้ปกครองจะสอนเสมอว่าแมงมุมเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีพิษร้ายแรงมาก เพราะฉะนั้นแล้วเด็กทุกคนเขาจะต้องรู้เรียนรู้ และถ้าใครได้มีโอกาสได้มาเที่ยวที่นี่จงพึงระวังไว้เสมอว่าแมงมุมที่ประเทศออสเตรเลียมีพิษสามารถทำให้คนตายได้ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นแมงมุมชนิดไหนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จัก ให้พึงระวังไว้ก่อนเป็นดีที่สุดค่ะทุกคนป้องกันชีวิตตัวเองไว้ก่อนเนาะ เมื่อวานนี้พวกเราเจออยู่ที่สวนหลังบ้าน อยู่ใต้ท้องรถของเล่นของแอสตัน ซึ่งรถของเล่นของแอสตันนี่จะอยู่หลังบ้าน เขาไว้เล่นอยู่นอกบ้านเนาะ เป็นรถของเล่นที่เอาไว้อ่าเล่นสำหรับตัดหญ้าอะไรพวกนี้ขับเล่นอยู่ที่สนามหญ้า ซึ่งเขาอยู่ใต้ท้องรถ แล้วก็อารังไข่เขาเห็นไหมทุกคน ถ้าเขาเกิดเพาะขึ้นมานี่เพียบเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้อีกกี่ร้อยตัวอยู่ข้างในนั้นนะเราเปิดดูแล้วเราฉีกดูเมื่อวานนี้เราก็ได้กำจัดได้ทำการกำจัด แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็ว่าจะกำจัดอีกทีหนึ่งดูหลังบ้านให้เรียบร้อย หมาก็อยากรู้พอหมาค่ะทุกคนดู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 แม่คุณเอ้ยอยากรู้ทุกอย่างเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างมีอะไรเหลือมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า อยากดูเราเขี่ยเราบอกให้ไปไกลๆเรามองไม่ค่อยเห็นเราอยากจะถ่ายรูปนางก็เอาหัวเข้ามามุ่นอยู่นั่นแหละอยากจะรู้รู้ทุกสิ่งอย่างหมาอะไรก็ไม่รู้ดื้อเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาได้ลิงค่ะทุกคนเลี้ยงหมาได้ลิงค่ะ บ้านไหนเป็นแบบนี้บ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกๆคนบายสวัสดีค่ะ